ไม่กล้าออกนอกกรอบ เพราะกลัวพลาด ครูแอนนี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวครูแอนนี่จะมาบอกจากผลลัพธ์ของครูแอนนี่เอง ตอนแรกครูแอนนี่ก็ทำงานประจำมาเกือบ ยี่สิบ ปี คุณคิดเอาว่าการที่จะเปลี่ยนตัวเองมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ มันก็ทำใจยากนะ มันก็ทำใจยากนะ เพราะความกลัวของคนเรานะคะ กลัวคนดูถูกครูแอนนี่ทำอะไรอะ่ะ จะขายของได้ไหมอะ่ะ จะมีคนเข้ามาดูไลฟ์หรือเปล่า สมมุติว่าครูแอนนี่พลาด อ่ะโอเค ทุกคนเคยสมมุติว่า อ่า ไม่มีใครทำครั้งเดียวแล้วสำเร็จ สมมุติว่าครั้งแรกเลย ครูแอนนี่ไม่มีใครกดไลค์ กดคอมเมนต์ทักทายครูแอนนี่เลย เขาอาจจะดูห่างๆอย่างห่วงๆ โอเคไหมครูแอนนี่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ทำต่อไป มันต้องสำเร็จสักครั้งถ้าเราไม่หยุดทำ ใครจะดูถูกช่างเขา เขาคิดลบมันก็ตัวเขาไม่ใช่ตัวเรา โอเคไหม พอคะพอข้อที่สองที่ครูแอนนี่พูดถึงมา แล้วพอต่อมาที่ครูแอนนี่บอกว่าถ้าครั้งแรกเราไม่สำเร็จ เราก็กลัวเขามาซ้ำเติม เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าทำไม่ได้ เป็นพนักงานประจำมาตั้งเกือบยี่สิบปี อยู่ดีมาขายออนไลน์จะทำได้ยังไง แล้วรู้ไหมคืออะไร แล้วรู้ไหมคืออะไร ผลลัพธ์ตอนนี้คือหลายคนเข้ามาถามครูแอนนี่ ปรึกษาครูแอนนี่ว่า ขายออนไลน์ เริ่มขายยังไง เริ่มต้นซื้อเสื้อผ้าที่ไหน ต้องเริ่มจากทำอะไรก่อนดี ตอนนี้เขากลับมาถามครูแอนนี่ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นครูแอนนี่จะบอกให้นะคะว่าสำหรับคนที่กลัว ไม่ต้องฟังคำคนอื่นนะคะ จงแคร์ความรู้สึกตัวเองมากกว่าความรู้สึกของคนอื่น เพราะคนที่พูดกับคุณแบบนั้น คือคนที่เขาไม่กล้าทำแล้วก็ทำไม่สำเร็จ เขาถึงเอาตัวเองมาบอกว่าใครๆก็ทำไม่สำเร็จ เพราะเขาคิดว่าเขาก็ไม่สำเร็จเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปฟังเลย ไม่ต้องไปฟังเลยค่ะ ทำเดินหน้าทำอย่างเดียวเลย แล้วก็จะเป็นแบบครูแอนนี่ สักวันหนึ่งเขาจะกลับมาถามเราเองว่าทำแบบไหนเราถึงประสบผลสำเร็จ นี่คือผลลัพธ์ที่ครูแอนนี่ทำเอง แล้วก็โดน อ่า แล้วก็เคยคิดแบบนั้นว่าเรากลัว กลัวคนอื่นจะพูด เพราะฉะนั้นข้ามความกลัวนี้ไปได้เลยนะคะยังไงครูแอนนี่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นที่จะขายออนไลน์เป็นมือใหม่เนาะ ใครอยากฟังคลิปดีๆแบบนี้กดติดตามครูแอนนี่ไว้นะคะ วันนี้ครูแอนนี่สวัสดีค่ะ